เอาละครับผมกราบที่ท่านเข้าสู่ช่องซิกนายตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Manawar TH อีกแล้วนะครับผมเกมที่จะยำรวมเหล่าอนิเมะไปด้วยกันในเกมเดียวนะฮะใครอยากดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปเลยทั้งระบบ iOS แล้วก็ Android นะคุณดูนะสำหรับวันนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะมาดูอาวุธแดงกันนะครับผมนะว่าหาจากไหนนะฮะตราแห่งการสร้างสรรค์นะครับผมโอ้โหได้มาเป็นสิบอันนะคุณดูอันนี้คือเอาไปตีบวกแล้วเรียบร้อยนะยังเหลือตั้งสี่อันนะก็ดูนะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะฮะว่าหายังไงแต่ก่อนอื่นเนาะใครเข้ามาใหม่ก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจการเชื่อต่อไปให้ผมด้วยก็แล้วกันนะฮะและสำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มอย่าลืมไปเข้ากลุ่มกันด้วยนะครับผม Manawar TH กลุ่มหลักพูดคุยและกิจกรรมนะครับผมนะมีแจก stamina มีแจกเหรียญฟรีนะฮะใครอยากได้ของฟรีอย่าลืมไปเข้ากลุ่มกันด้วยนะครับใน Emulator เล่นได้หมดเลยนะคนดูนะ แอล ดี Player Nox Player BlueStacks เล่นได้หมดเลยนะครับเพราะผมก็เล่นในคอมเหมือนกันเนาะ อ่ะเดี๋ยวดูจากกล่องที่ผมเปิดเลยก็แล้วกันนะคนดูนะผมรู้แล้วว่าไอ้ตัวเนี้ยมันหาจากไหนนี่เลยคนดู ที่ผมไปหามานะฮะโอ้โหไอเราก็ไปสุ่มหาจากการใช้จ่ายเพชรนะครับผมนะเยอะแยะมากมายแล้วก็เนี่ยได้หีบสมบัติมาด้วยนะครับผมของยามาโตะเนาะแล้วก็ไอตัวใหม่นะคนดูนะได้มาแล้วนะฮะคือผมใช้เพชรไปปุ๊บเนี่ยผมไปสุ่มในกรงล้อมาคนดูสรุปก็คือของมันอยู่ในกรงล้อนะฮะเนี่ยดูดิ โอ้โหได้มาบานเลยคนดู เนี่ยฮะ อันนี้คือเมื่อวานนี้นะผมได้มาเมื่อวานนี้คือปิดคลิปไปปุ๊บเนี่ย ไม่รู้จะทำอะไรก็วนทำของทำไปทำมาเนาะ ไปเจอไอตัวกรงล้อนะครับผมไปเจอไอไอตัวกรงล้ออันเนี้ย ผมกดไปปุ๊บโอ้โหของเข้าตัวบานเลยครับผมเนี่ยแหละฮะได้มาจากตรงนั้นแหละนะครับผมนะอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าตราแห่งการสร้างสรรค์เนี่ยมันเพิ่มอะไรบ้างนะคุณดูนะ เมื่อถือไว้นะฮะโบนัสความเสียหายเพิ่มขึ้น สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะโบนัสความเสียหายสุดท้ายเพิ่มขึ้นอีก สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ความเร็วในการโจมตีเนี่ยเพิ่มขึ้นอีก สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คนดูโอ้โหเพิ่มเยอะทุกอันเลยนะครับผมนะส่วนอันนี้เนี่ยเขาบอกว่าตราแห่งการสร้างสรรค์ในทีมพันธมิตรที่มีคุณสมบัติเดียวกันนะฮะกับผู้ถือสองตัวขึ้นไปในสามรอบแรกใหญ่นะครับผมนะเพิ่มพลังโจมตีให้กับทั้งทีมนะที่มันแบบพลังโจมตีเขาเรียกว่าเนี่ยมันเหมือนธาตุอะไรพวกเนี้ยนะฮะเหมือนธาตุเดียวกันอะไรประมาณเนี้ยเนี่ย Dark Demon อะไรประมาณเนี้ยคนดูนะฮะเนี่ยมันจะเพิ่มให้กับตัวพวกนี้แหละนะครับผมนะนี่เลย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคนดูเห็นไหมเขาบอกอยู่เพิ่มพลังโจมตีคู่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะและความเร็ว สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมโอ้โหจากข้างบนนี้สิบเก้าใช่ไหมตรงนี้ได้อีกสิบเอ็ดรวมกันเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันจะออกโจมตีแบบเยอะมากๆเลยอันนี้ถ้าเกิดว่าผมพูดไม่ผิดนะครับผมนะน่าจะเป็นอย่างนี้แหละหรือถ้าผมพูดผิดตรงไหนแล้วก็เพื่อนๆที่เขาเรียกว่าเป็นเหล่าสุลต่านหรือว่าคนที่ทำของเป็นเนี่ยมาแย้งได้นะคนดูนะเพราะทุกครั้งที่ผมทำของผิดแล้วเพื่อนๆมาให้ความรู้เนี่ยผมก็จะได้ความรู้เพิ่มเข้าไปอีกนะครับผมนะถ้าเกิดว่ามาเม้นบอกก็เม้นด้วยความสุภาพด้วยก็แล้วกันนะคนดูนะรับฟังทุกความคิดเห็นเลยนะครับแล้วก็ขอบพระคุณทุกอ่าเขาเรียกว่าประโยชน์นะความรู้นะทุกความรู้นะฮะผมได้ประโยชน์มากๆเลยนะครับอันนี้นะฮะเขาเขียนว่า อ่าโอ้อันนี้มันเป็นโปเกมอนนะเนาะมันมันเกมเดียวกันมันมันทำมาจากโปเกมอนแหละที่ว่ารูปแบบรูปภาพมันก็คล้ายๆกันเหมือนทางด้านของพวกไอตัวอะไรนะเกมวันพีชเกมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเออมันก็น่าจะแยกมาจากโปเกมอนนั่นแหละเนี่ยเขาบอกว่าคุณสมบัติเดียวกันนะฮะจะได้รับเพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะเขาดูนะจากคุณสมบัติตรงนี้นะฮะ ใช้ว่าเป็นฮีโร่ก็แล้วกันเนาะเพราะว่าไอตัวเนี้ยมันไม่มีโปเกมอนหรอกใช้คำว่าเป็นฮีโร่ก็แล้วกัน แม่ทีมงานเขาน่าจะลืมแก้มานะฮะแล้วก็ดาบเปิดประตูสวรรค์ผู้ถือปล่อย skill โจมตีที่ไม่ใช่ท่าไม้ตายนะฮะจะเพิ่มขีดจำกัดเลือดพื้นฐานให้กับตนเองอีก สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะปล่อยท่าไม้ตายนะฮะเพิ่มโบนัสความเสียหายท่าไม้ตายชั่วคราวอีก สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ และสร้างความเสียหายจริงอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะเลือดสูงสุดตนเองได้รับนะครับผมนะเอ้ยไม่ใช่สิเขาบอกว่าเลือดสูงสุดของตัวเองให้กับเป้าหมายหลักนะผมแล้วก็เป้าหมายในการสุ่มนะเข้าสู่สถานะล่องหนหนึ่งตัวนะฮะ trig ได้สองตัวต่อเกมโหมดตัวต่อตัวนับรวมทั้งเกมนะฮะแล้วก็สองดาบประสานพันธมิตรอ่าถือดาบอมตะพร้อมกันเนาะในรอบใหญ่เดียวกันเนี่ยพันธมิตรสองตัวนี้จะทำการอ่าสามารถอัญเชิญนะครับผมนะอัญเชิญน่าจะเป็นอัญเชิญตัวที่ถือเนี่ยถือเหมือนกันเนี่ยออกมาช่วยกันโจมตีได้น่าจะเป็นแบบนั้นนะเขาเขียนว่าพันธมิตรสองตัวนี้กระทำการสามารถเชิญรบนะฮะเชิญรบได้อย่างละหนึ่งครั้ง น่าจะน่าจะเป็นคนที่ถือไอตัวเนี้ยเหมือนกันหรือเปล่าเพราะว่าที่แปลมามันมัน มันก็แปลกๆเหมือนกันนะเนี่ยในรอบใหญ่เดียวกันพันธมิตรสองตัวนี้กระทำการสามารถเชิญรบได้อย่างละหนึ่งครั้ง ไม่รู้ว่าคืออะไรยังไงนะแต่น่าจะเป็นแบบใส่สองชิ้นนะฮะในทีมเดียวกันแล้วก็เชิญอีกตัวหนึ่งที่ถือไอเทมชิ้นเดียวกันเนี่ยออกมาตีหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่ชัวร์นะฮะแล้วก็การเชิญรบนี้ติดเอฟเฟกต์ฟาดฟันนะฮะความเสียหาย สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ trig ได้หนึ่งครั้งนะฮะตลอดทั้งเกมอันนี้ก็ไม่รู้ว่าคืออะไรเหมือนกันนะหรือว่ามันเป็นที่แบบระเบิดปุ้งปุ้งแล้วก็หายทั้งเกมนั่นหรือเปล่าไม่ชัวร์อ่ะเดี๋ยวเราไปดูก็แล้วกันเนาะแต่จากที่ดูมานะความเร็วเพิ่มขึ้นความเสียหายเพิ่มขึ้น damage สุดท้ายเพิ่มขึ้นนะฮะแล้วก็ทางด้านของขีดจำกัดเลือดพื้นฐานของตนเองเพิ่มขึ้นอีก สามสิบ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนาะแล้วก็ปล่อยท่าไม้ตายเนี่ยความเสียหายท่าไม้ตายเพิ่มขึ้นอีก สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เห็นไหมคือมีแต่ มีแต่ได้ก็ได้นะครับผมนะมีแต่ได้ก็ได้เป็นของที่เพิ่ม damage นะครับผมนะให้กับทีมของเรานั่นแหละนะฮะให้กับตัวสวมใส่แล้วก็ให้กับเพื่อนร่วมทีมที่มันเป็นธาตุเดียวกันนั่นแหละอ่ะเดี๋ยวเราลอง test กับคุณนัทก็แล้วกันเนาะเพราะว่าผมอ่าน skill นะของไอตัว เอ่ออาวุธอาจจะงงๆไปหน่อยเดี๋ยวเราไปใช้งานจริงกันเลยดีกว่าเนาะ จะได้เห็นกันลูกตานะครับ สักครู่สักครู่นะฮะเดี๋ยวรอ reload ก่อน ตรงนี้มันอาจจะรีทรัพยากรช้านิดนึง มาแล้วจ้า เนี่ยฮะ ปาดไปหนึ่งทีอุนเคียวล่า ปาดมาหนึ่งทีอุนเคียวล่าฝั่งตรงข้ามครับผมนี่ฮะ ฝั่งเราก็มีฝั่งเขาก็มีนะครับผมนะ ใช้เหมือนกันไปเลยอะตอนเนี้ยใช้เหมือนกันเป๊ะเลยนะครับผม เอ้ย ปาดไปหนึ่งที ปาดไปอีกหนึ่งทีโอ้โหตายตายไปแล้วหนึ่งตัวนะฝั่งตรงข้าม โอ้โหน้องเลมูฮาคุเลเอาชิบหายแล้วตัวหลังเราตายฮะท่านผู้ชม ไหวไหมล่ะเนี่ยลูกพ่อ น่าจะไหวอยู่นะ โอเค ฮิสึกายะตายครับผมท่านผู้ชม ปาดไปอีกหนึ่งที ไอตัวหลังอะอันตรายมาก เรียบร้อยคนดูสู้ได้แบบสบายๆเลยนะครับผมนะสู้ได้แบบชิวๆเลยตอนนี้ นี่ไง นี่ไง damage pure ๆ damage ล้วนๆ แต่ไอตัวระเบิดอะผมไม่รู้ว่ามันเป็นของตัวไหนนะเห็นที่ทีมฝั่งตรงข้ามเขาแตกทั้งทีมปะมันระเบิดปุ้งอย่างเงี้ยแตกเลยไหนลอง test กับคุณลาโซดิคุณลาโซเขาทำของไปไกลเกินอ่ะคนดู สู้ยากมากเลยอ่ะแต่ไม่แน่ไม่แน่เราโมของมาใหม่ทีมหนึ่งอาจจะสู้ได้ก็ได้ พลังแบบ ไปเร็วมากนะครับผมนะพลังไปเร็วมาก เดี๋ยวรอ reload สักครู่นะครับผมสักครู่สักครู่ มาแล้วจ้า ปาดไปหนึ่งที โอ้โหเขาใช้อิจิโกะด้วยนะ คุณลาโซเขาใช้อิจิโกะด้วยนะ แต่พี่ อือหือ โอ้ทำไมเขาตีแรงจังวะเนี่ย damage โหดเกินลูกพี่ และประเด็นคือเขาใช้ปีกขาวด้วยนะ แต่ไอตัวสัตว์เทพขึ้นรัวๆเลยว่ะสัตว์เทพเรายังไม่ได้ทำเลย แปลว่าคุณลาโซแกอัดสัตว์เทพแบบ เยอะอยู่พอสมควรนะเนี่ย สัตว์เทพในเกมนี้ก็เปรียบเสมือนเรือของโปเกมอนนะคนดู เปรียบเสมือนเรือของโปเกมอนนั่นแหละนะฮะ โอ้สู้ไม่ได้เลยว่ะ แต่น้องมิซูรินี่เกมไหนเกมไหนก็เก่งนะ ในวันพีซก็เก่งนะฮะมิซูริเนี่ย ดูดิ โห ยอมเลยอะ damage แม่งโหดจัด คุณลาโซนี่สู้ไม่ได้จริงๆคนดูโหดเกินว่ะ โหดเกินมนุษย์มนาดูดิ คือแบบเลือดเขาไม่ลงสักแอะเลยอะ ต้อง test กับ กับคุณนัทอย่างเดียวอะแล้วก็อันดับสี่ไหนไหนดูอันดับสี่ที่อันดับสี่ใครวะเนี่ย อันนี้อันดับหก คุณโซโล อันดับเจ็ด เอ้ยไหน test กับอันดับเจ็ดนี่ไม่เคยเห็นชื่อเลย อันนี้เซิร์ฟเนี่ยอันนี้เซิร์ฟอะไรวะเนี่ย อ๋อเซิร์ฟสี่นี่ว่าเซิร์ฟสี่เขาทำพลังเร็วขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย พลังเอาเรื่องจัดเลยนะ เซิร์ฟสี่เซิร์ฟสี่มันเพิ่งเปิดนี่ว่าใช่ไหมตอนนี้มีแค่ห้าเซิร์ฟเนาะ ตอนนี้มานาวอมีแค่ห้าเซิร์ฟนะถ้าจำไม่ผิด พลังขึ้นมาเร็วจัดเลย ไหนดูซิ โอ้ใช้ใช้เป็นเซนิสึนะแล้วก็โงกุลแล้วก็กิลกาเมสนะฮะ แต่พลังเราห่างกับเขาเกิน พลังเราห่างกับเขาเกินเทียบยาก ดูดิ ยังดีนะว่าเนี่ยเนี่ยตอนมาระเบิดเมื่อกี้เห็นปะไม่รู้ว่าเป็น skill ของตัวไหนอาจจะเป็นของอาวุธสีแดงนี้ก็ได้นะคุณดูนะ ดูดิ โอ้โหเจระยะเซียลามก เซียลามกนี่ไม่เคยเห็นใครใช้เลยนะ เซิร์ฟสี่นะใช้เป็นคนแรก ซันเงสึถึกจัด เนี่ยเนี่ยเนี่ยไอตัวระเบิดปึ้งปึ้งเมื่อกี้มันเป็นของอะไรวะ ไม่รู้ว่าเป็นของดาบหรือว่าเป็นของ เป็นของไอตัวอันใหม่อันนี้ <laughs> ชื่อกูไม่อยากอ่านออกคลิปเลยดูดิ ชื่อแม่งตึงจัดเลยว่ะเซิร์ฟสี่นะดูดิ อันดับแปดอันดับแปดเย็ดเข้ มันจะตั้งชื่อโหดเกินไปแล้วนะ อ่ะซะหน่อยซะหน่อยซะหน่อย test ซะหน่อย ไอตัวใหม่เดี๋ยวรอได้เลยนะฮะตัวใหม่เดี๋ยวรอได้เลย ตัวใหม่เดี๋ยวรอเลือกจากกล่องก่อน โอ้เขายังทำของไม่สุดอะเนาะ เออเกมเนี้ยคนดู เติมคูณห้านะครับผมนะหนึ่งบาทเท่ากับห้าเหรียญนะฮะ หนึ่งบาทเท่ากับห้าเหรียญนะครับผมเมื่อก่อนมันสามเหรียญเด้อ ขอย้ำนะครับผมเผื่อใครที่แบบเคยเล่นเกมนี้มาก่อนแล้วเคยเติมได้แค่สามเท่านะฮะตอนนี้คือได้ห้าเท่าแล้วนะครับผมนะ หนึ่งพันบาทก็ได้ห้าพันเหรียญนะฮะจากเดิม หนึ่งพัน บาทได้ สามพัน เหรียญเนาะ อ่ะเดี๋ยว test ใครดีวะเนี่ยอ่ะตานิวดิตานิวดิ ตานิวนี่ก็ ทำของอยู่ตลอดอยู่ แต่ว่าคุณ พี เค พี หายไปเลยนะคุณ พี เค พี อ่ะ คุณ พี เค พี เดี๋ยวนี้ไม่เห็นเลยนะ แต่ตานิวเนี่ยเห็นอยู่ ตานิวอยู่เซิร์ฟเดียวกับผมนะฮะเซิร์ฟหนึ่งเซิร์ฟเดียวกัน ไหนดูซิ ปาดไปหนึ่งที แต่เลือดไม่เมื่อเลือดไม่มิดหลอดนะเพราะว่าน้องเลมูฮาคุเลอยู่ในทีมนะฮะ อุ้ยแต่เขาใส่เป็นไอตัวไอ้นี่ว่ะ อาวุธอะ เนี่ยเนี่ยเห็นปะที่มันเด้งขึ้นมาเนี่ย โหยืนอย่างนาน โอ้ทีมสองเขาไม่ได้เอาตัวอะไรลงนะ ทีมสองคุณนิวเขา เขาเอาลงตัวเดียวนะ เซิร์ฟสี่คนเยอะอยู่นะเนี่ย คุณ จี เอ็กซ์ จี แต่อาวุธแดงอ่ะคนดู คนดูไปใช้เพชรก่อนเลยนะไปใช้เพชรชมพูในการสุ่ม พอสุ่มเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็เอามาเล่นนะฮะเอามาใช้ได้เลย ตึงจัดตึงเปี้ยเลยล่ะ อ้าว อย่าบอกนะว่าค้างตรงเก้าห้าต้องออกเข้าใหม่ปะเนี่ย อ่ะเดี๋ยวสักครู่สักครู่ ออกเข้าใหม่ก่อน อาจจะค้างอยู่หน้านั้นนะฮะ อ่ะมาละ อารีนาอารีนา ค้างอีกไหมรอบเนี้ย ปกติก็ไม่ค่อยค้างนะ ยกเว้นบางตัวที่มันบั๊กเนี่ยยกเว้นบางตัวที่มันแบบบั๊กอยู่อะไรเงี้ย คุณเนทอันนี้คุณโอโอ้นี่นี่นี่อันดับห้า คุณโอเวอร์ลอด โอเวอร์ลอดนะฮะ เซิร์ฟเวอร์สามอันนี้น่าจะเป็น top หนึ่งเลยปะเนี่ย top หนึ่งของเซิร์ฟสามปะเนี่ย น่าจะ top หนึ่งของเซิร์ฟสามนะคนนี้ สักครู่สักครู่ รอ reload ก่อน มาแล้วจ้า ปาดไปหนึ่งที โอ้ซันเงสึ เขาตีเราเข้านะคนดูว่าไม่ได้นะเลือดเราลดครึ่งหลอดเลยนะ พลังห่างกันด้วยนะเนี่ย แต่น้องเลมูฮาคุเลนี่แม่งโกงจัดเลยดูดิ ตั้งแต่มีไอตัวหยกหยกเขียวอะ ฝั่งฝั่งเราวินวอล์กหมดเลยเห็นปะ หายตัวทั้งทั้งแผงทั้งทีมเลย อ๋อผมรู้ละไอตัวระเบิดเมื่อกี้เป็นของดาบครับผม ไอตัวที่มันระเบิดเมื่อกี้เป็นของดาบเมื่อกี้ผมเห็นรูปดาบปักอยู่ ดาบเนี่ยเนี่ยเนี่ย ดาบของไอตัว วี ไอ พี สิบเก้าหรือยี่สิบนี่แหละ แต่ไอตัวที่เราได้มาเมื่อกี้ อาวุธแดงอ่ะอันเนี้ยคือ เพิ่ม damage ให้กับทีมของเราที่มันเป็นธาตุเดียวกันอืมประมาณนั้นอ่ะเดี๋ยว test กับคุณนุอีกรอบนึงก็แล้วกัน ปกตินี่หวดกับคุณนุนี่สู้ไม่ได้นะเดี๋ยวนี้คือหวดกับคุณนุเริ่มสู้ได้ละนะฮะเริ่มสู้ได้ละ แบบไม่แพ้เลยอะไรอย่างเงี้ย ก่อนหน้านี้ อี พี ก่อนหน้านี้ยังมีแบบชนะแพ้ชนะแพ้สลับกันอยู่นะ ที่ทำของอ่ะโอ้โหหัวร้อนจัดเลยคนดู อันนี้เริ่มดีขึ้นละเริ่มดีขึ้นละ ปาดหน่อยสิลูกโอ้ยตีพวกเดียวกันอีกกูชีวิต รอบนี้ออก skill เหี้ยจัดเลยคนดู แพ้แน่เลยเพราะว่า ไอเซนเราตาย งานหยาบแล้วทีเนี้ย โอ้รอบรอบนี้ไม่ดีรอบนี้ไม่ได้รอบนี้ออก skill แย่มาก ออก skill โคตรแย่รอบนี้ อ่ะลองใหม่ลองใหม่ กำลังพูดไปเมื่อกี้เนี่ยหยกหยกเนี่ย ว่าชนะแบบเออ ชิวๆละ ไม่ต้องหัวร้อนเหมือนเมื่อวาน แพ้เลย กูละท้อจริงๆ อ่ะดูรอบนี้ดิว่าแพ้ไหม เอออย่างนี้ดิ เอออย่างนี้ดิแหม รอบเมื่อกี้นี่คือแบบไม่ได้ออก skill เลยอยู่ดีๆก็ไปยืนให้เขาตีตายเฉยเลย ปาดไปหนึ่งทีมิสุริ พิษซึกายะแช่แข็งไปสิ ไอเซน ulti ไปดีอุนคีโอล่า ulti ซ้ำไปหนึ่งที เลมูฮาคุเล เลมูฮาคุเล เนี่ยเห็นไหมไอ้ดาบปักเมื่อกี้โหดจัดเลยคนดู เออถ้าออก skill แบบนี้อุ่นใจหน่อย ปาดไปหนึ่งที นี่ตีพวกเดียวกันเองฮะ โอ้ตั้งแต่ได้ปืนคู่ได้น้องธนูอะไรพวกนี้มานี่เล่นง่ายขึ้นเยอะมากเลยได้พวกกระจงกระจกมาอะไรเงี้ย ตอนแรกๆนี่คือสู้ไม่ได้เลยอะตอนไม่มีกระจกอะ แล้วก็ตอนไม่มีปืนคู่ด้วยนะ ตอนไม่มีปืนคู่นี่ก็สู้ไม่ได้เลยออก skill ช้ากว่าฝั่งตรงข้ามมากเลยไอตัวปืนคู่ถ้าถ้าเปรียบเทียบกับโปเกมอนเหมือนเหมือนไคโอก้าคนดูเหมือนปาวานอะเออ feel feel นั้นอะ ทำให้ทีมของเรามันออก skill ก่อนอะไรเงี้ยทำให้ฝั่งตรงข้ามมันตีช้าลงอ่ะคนดูไอตัวปืนคู่อ่ะ อย่างโหดเลย แล้วมี skill แบบ ล็อกโซ่แส้กุญแจมืออะไรอย่างงี้ด้วยนะโอ้โหอย่างเกรียน อ่ะรอบสุดท้ายแล้วรอบสุดท้ายละรอบนี้ถ้าชนะก็คือโอเคชัวร์แต่อย่าไปโดนอะไรอีกนะอุนคิโอล่านะ ไม่ใช่ว่าไม่ได้ออก skill อีกนะ โอเค แบบนี้สวยอยู่หวานเจี๊ยบอยู่ โอ้โห น้องเลมูเราแม่งติด stun ด้วยดิ ไหวปะเนี่ย ติดแช่ไปสองตัวเอา ไอตัวฮิซึกายะเราตายเฉยเลยคนดู ห้าต่อหกฮะ ไหวไหมลูก ulti ไปหนึ่งทีเลมูฮาคุเลฝั่งตรงข้ามตายเหมือนกันครับผม เหลือสามต่อห้าฮะตอนนี้ปาดมาหนึ่งทีโอนคิวล่า ปาดไปหนึ่งทีฮะไอ้น้องปืนคู่ปาดไปหนึ่งทีครับผมไอเซน ไอเซนโดนไอเซนเราบ้างโดนไอเซนเราบ้างเลือดเหลือปิ่มๆมานะฝั่งเรา เลือดเหลือปิ่มๆมานะฝั่งเราเลือดเหลือปิ่มๆเลือดเหลือปิ่มๆแล้วนะฝั่งเราโอ้มันไม่ตายเลยว่ะคนดู ถึกจัด โอ้แต่ก็สูสีอยู่ดีสูสีอยู่ดีโอเคน่าจะชนะชิวๆนะครับผมนะคร่าวๆประมาณนี้สำหรับอาวุธแดงนะฮะใครอยากไปซื้อใช้ตามนะครับผมนะก็ไปหาได้จากกงล้อได้เลยไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม